ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับคุณเอ็ดวินซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเขาก็จะมาเปิดใจเกี่ยวกับคดีที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้แจ้งข้อหากับเขาว่ามีสัตว์ป่าไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ็ดวินคะค่ะคือมูลนิธิสัตว์ป่าของเราเนี่ยเริ่มก่อตั้งขึ้นได้ยังไงคะ
สวัสดีครับ เอ่อจริงๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วนะครับ สี่สิบสอง จริงๆอ่ะผมเริ่มเป็นอาสาสมัครมูลนิธิอื่นในประเทศไทยที่ช่วยเหลือสัตว์ป่าอยู่นะครับแต่ก็มูลนิธินี้ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ผมเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธินี้ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ
แล้วทำไมเราถึงคิดมาเริ่มทำตรงนี้คะมูลนิธิ
เป็นคนที่ ค่อนข้างจะรักสัตว์แล้วก็รักธรรมชาติ และอีกอย่างหนึ่งก็รับไม่เคยได้การทารุณทรมานที่คนทำกับสัตว์อยู่ก็อยากจะช่วยด้านนี้นะฮะ แล้วก็สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าไว้นะฮะที่จังหวัดเพชรบุรี ครับ
แล้วเราถูกกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยค่ะฟ้อง เกี่ยวกับข้อหาไม่มีใบรับรองอนุญาตสัตว์เนี่ยได้ยังไงคะ
ต้นปีนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์หลังจากที่เราแถลงข่าวเรื่องการฆ่าช้างในประเทศไทยออกข่าวแล้ว เราก็โดนมาอีกรอบนึง หนักกว่าเดิมอีกแล้วก็ ก็วันนั้นเราไม่ได้เวลาพอที่จะแสดงเอกสารหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ให้ทันภายในสองชั่วโมงครึ่ง สัตว์เกือบสามร้อย สามร้อยกว่าชีวิตนะฮะ ก็ทำให้โดนดำเนินคดีอีกรอบนึงเราก็มีการ ทำ ใส่ร้ายเราจริงๆทำทำให้ชื่อเสียไอ ชื่อของมูลนิธิให้มันเสียหายมากเลยนะครับแล้วก็จะเป็นถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นคดีอยู่เลย
แล้วซึ่งสัตว์ทุกตัวของเรานี่มีการลงทะเบียนใช่ไหมคะมีการตีตราทะเบียน
เราก็ทำมานะฮะจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่นะฮะ ทำมาตลอด แต่เผอิญวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเข้ามา ให้เราเวลาประมาณ สามโมงครึ่งนะฮะช่วงบ่ายถึงหกโมงที่จะแสดงเอกสารได้ก็เป็นประมาณสองชั่วโมงกว่า ไม่พอที่จะค้นหาเอกสารทุกอย่างให้ให้ภายในเวลานั้นแล้วก็หกโมง แจ้งข้อหากับกับแฟนผมคุณน้อยนะครับวันนั้นนะ ที่เป็นประธานมูลนิธิ บอกว่ามีสัตว์ป่าในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเก้าสิบเก้าชีวิตนะฮะ
แต่ตอนนี้เรามีหลักฐานครบทุกตัวซึ่งคุณเอ็ดวินก็ได้นำมาให้ทาง
ใช่ครับก็อย่างเนี้ย
สำนักข่าวเราดูใช่ไหมคะ
วันนั้นจริงๆอีกวันหนึ่งนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วนะครับ
ค่ะ
เราแสดงเอกสารมาเรียบร้อยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เขาดูกันตอนแรกดูกันเขาบอกว่าไม่อยากดูแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เรื่องอยู่กับตำรวจแล้วไม่เกี่ยวกับเราแล้ว นะฮะกรมอุทยานบอกว่า คุณจะไปคุยอะไรคุณจะเคลียร์อะไรต้องคุยกับ ตำรวจเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ที่เป็นเจ้าของเรื่องที่นี่นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
เรานี่เองแจ้งถึงเจ้าหน้าที่ของอุทยานว่ามีสัตว์เกิดมาที่ศูนย์เป็น สิบหก ตัวนะครับ มีชะนีธรรมดา เก้า ตัว มีลิงแสมห้าตัว แล้วก็ลิงแสนสองตัว เราบอกเลยว่าเป็นเพศไหน แล้วก็มันเกิดมาที่ไหนก็ที่นี่
อืม
เราแจ้งให้เขาทราบนะครับ แล้วก็มีการตอบรับมาว่า โอเค ทั้งมูลนิธิทั้งกรมอุทยาน
รับทราบ
รับทราบแล้ว แล้วก็จะมาตรวจสอบ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมาตรวจสอบภายในวันสองสามวันหลังจากนั้น
ค่ะ
แต่ผู้อื่นเขาไม่มากัน เพราะว่ามันมีติดธุระอะไรด่วนก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ปล่อยเรื่องไว้ตั้งหกปี
อืม
ใช่ไหมครับ จากปีสี่เก้าถึง
ค่ะ
ห้าห้า
ค่ะ
สัตว์นี้เขาก็ยึดมา เขากำลังจะดำเนินคดีกับเราว่า สิบหก ตัวนี้เราไม่ได้รับรับอนุญาตที่จะเลี้ยง ถ้าเราแจ้งเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
แจ้งเขาเป็นทางการแล้วนะครับว่ารับมาดูแลแล้วก็จะมอบให้กรมอุทยานต่อ แล้วยังบอกกับกรมอุทยานว่าเราจะดูแลชั่วคราว เราไม่ได้ถือว่าเราจะครอบครองแล้วเราจะเป็นเจ้าของนะฮะ เราทำเอกสารให้ให้เขารู้นะครับ ให้เขารับทราบ แล้วก็ให้เขาดำเนินการต่อ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น และตอนนี้เขาบอกว่าคุณมีความผิด
แล้ว อืมแล้วหลังจากที่คุณเอ็ดวินทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วหลังจากที่เราได้รับความช่วยเหลือสัตว์มาเนี่ยค่ะความรู้สึกที่เราถูกเขาฟ้องเนี่ยมันรู้สึกยังไงคะ
ก็ช่วงแรกนะครับ ผมก็ผมคิดว่าเคลียร์กันได้ เพราะว่าคนหลายๆคนรู้เลยว่าเราทำอะไรกันอยู่นะครับ แต่ก็หลังจากวันแรกแล้วกรมอุทยานบอกว่าจะไม่ดูเอกสารอีก แม้แต่อธิบดีดำรงพิเดชบอกว่าจะมาลงพื้นที่มาลงดูที่ศูนย์เอง เราก็จะดูเอกสารเอง แต่ถึงเวลาที่คุณดำรงมาแล้ว คุณดำรงบอกว่าไม่ดูไม่สนใจอะไรเลย จับอย่างเดียว แล้วก็มาใส่ร้ายเราตลอดว่าเป็นมูลนิธิเถื่อน เป็นมูลนิธิแสงลีกันมา มีโรงพยาบาลปิด ไม่มีสัตวแพทย์หลายเรื่องที่ผิดเท่านั้นเลยบุกรุกป่าสงวน เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจริง เรื่องโกหกเท่านั้นเลย ไม่รู้เอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับนะฮะและสุดท้ายกรมอุทยานบอกว่าถ้าจะเคลียร์เอกสารต้องคุยกับตำรวจ
อืม
และตำรวจเขาบอกว่าเออผมเป็นตำรวจพื้นที่ผมไม่รับรู้อะไรเป็นเรื่องเออเรื่องสัตว์ป่าไม่รู้จำอะไรเลยเออทั้งทั้งตำรวจไม่ได้สอบปากคำอะไรเลยเขาบอกว่าเอาเอกสารของกรมอุทยานแนบไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าเอาความผิดส่งให้อัยการ และตอนนี้นะครับอัยการเขาบอกว่าดูแล้วโอ้เอกสารเยอะเขาบอกว่าเอกสารนี้ผมเป็นอัยการผมต้องเช็คดูให้หมดหรือไม่ได้หรอกเสียเวลาเยอะทั้งมูลนิธิเราเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือทำเพื่อสังคมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่ที่นี่นะครับเป็นมูลนิธินี้นะครับไม่ได้เป็นทรัพย์สินอะไรของเรา มันเป็นทรัพย์สินของมูลนิธิมูลนิธิจดทะเบียนถูกกฎหมายในประเทศไทยนะฮะและความรู้สึกเราเป็นยังไงก็เราเสียใจมากที่เราเสียเวลามาตั้งสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วนะครับที่จะได้ทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่าแล้วก็ เงินอะไรที่เราได้มาที่ไปช่วยสัตว์ไม่ใช่เงินของรัฐไม่ใช่เงินภาษี เราต้องไปหาผู้บริจาคในประเทศต่างประเทศ นะฮะ เรายัง ออกค่าใช้จ่ายเป็นล้านนะฮะ ที่จะไปสร้างโครงการปล่อยชะนีขึ้นสู่ป่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
และช่วยอีกตั้งหลายอย่างแม้แต่เอาสัตว์จากกรมอุทยานที่บางครั้งเลี้ยงไม่ไหวมีปัญหาอยู่ มาช่วยดูแลต่อ และสุดท้ายเราเป็นอะไรนะเป็น อาชญากรไปเลยเป็นคนคนผิดเต็มๆเลยก็
อาชญากร
ไม่เคยคิดที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ครับจริงๆนะใช่ครับ
แล้ววันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงเนี้ยค่ะ คือคดีจะมีการถึงศาลใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ผมพยายามจะคุยกับ ตะวันแรกแล้วกับกรมอุทยานไม่ยอมฟัง ต่อไปก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ยอมดูเรื่องเหมือนกันครับปล่อยแบบ ปล่อยให้มันมันเป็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 นเรื่องที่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 ปิดเต็มๆสุดท้ายพยายามจะคุยกับอัยการส่งหนังสือขอความเป็นธรรม แล้วก็ขอให้คนดูหลักฐานให้มันดีๆหน่อยคุยกันได้ไหมไม่มีใครยอมอะไรเลยก็ ต่อไปผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วถ้าจะต้อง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 ศาลแล้วจริงๆก็ถ้าการช่วยเหลือสัตว์ป่าในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายยังไงก็ผมติดคุกแล้วกัน ผมก็ไม่ว่าแล้วถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ให้คนเห็นว่า ในประเทศไทยคุณช่วยอะไรไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ ผมเป็นห่วงเรื่องเดียว ถ้าคนอื่นที่อยากจะทำอะไรดีสำหรับเพื่อสังคมต่อไปเห็นว่าคนจะทำดีนะฮะผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีนะผมพยายามจะทำดีเพื่อสังคม ถ้าเขาเห็นว่าโดนแกล้งขนาดนี้แล้วก็จะโดน ดำเนินคดีแล้วก็ติดคุก ขนาดนี้ใช่ไหมครับ ใครอยากจะใครจะกล้าช่วยอีกใครอยากจะทำดีอีกนะฮะจริงๆก็ ผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า มันจริงๆอะ เร็วมากครับที่มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เร็วมาก
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือความรู้สึกจากใจของคุณเอ็ดวินค่ะซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะคะศาลจะมีการนัดสั่งฟ้องค่ะซึ่งเรื่องราวของนี้จะจบลงอย่างไรเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปค่ะ